five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ห้า จี เพื่อนที่มั่นใจได้ทุกเรื่อง เอส เอ็ม อี ง่าย มั่นใจ ครบทุกมิติ ได้ทุกเรื่องอย่างแท้จริง ผ่านอาวุธดิจิทัล
สวัสดีครับ five minutes ninety-nine problems นะครับ คำถามวันนี้คือ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอกับงานที่ทำอยู่ ทำยังไงดีนะครับ จริงๆอันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะบอกว่าจะทำยังไงเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่น่าทำ น่าทำ ก็คือ ต้องค้นหาก่อนว่าเราไม่เก่งพอจริงๆหรือเปล่าอืม เพราะว่า เราอาจจะไม่เก่งพอจริงๆก็ได้นะครับหรือเราอาจจะเป็นอาการที่เรียกว่า imposter syndrome ผมเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยกันพอสมควรก็คือจริงๆอ่ะเราเก่งเลยแหละนะครับแต่ว่าเรารู้สึกไปเองว่าเราไม่เก่งเรารู้สึกไปเองว่าเราเป็นตัวปลอม นะครับเรารู้สึกไปเองว่าจริงๆฉันไม่เก่งวันหนึ่งเขาจะจับได้ไหมเนี่ยว่าฉันไม่เก่งอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการประเมิน ว่าเราเก่งพอหรือเปล่าเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือไปขอ feedback จากคนรอบข้าง แต่วิธีนี้ ก็อาจจะไม่ได้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวหลายครั้งเนี่ย คนที่เขาอยู่รอบข้างเราเขาอาจจะมีเหตุผลที่ไม่ได้ให้ feedback กับเราตรงๆนะครับเหตุผลที่เจอบ่อยที่สุดคือเกรงใจ กลัวจะทำร้ายน้ำใจทั้งๆที่เราจะบอกว่าช่วยบอกเราตรงๆเถอะนะนะครับบางคนก็ไม่บอกอยู่ดีนะครับมันบางบางคนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ และถ้าคนคนนั้นเป็นหัวหน้าเราเนี่ยอันนี้จะเริ่มลำบากแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าหัวหน้าเราเขารู้สึกไม่อยากทำร้ายจิตใจแล้วบางคนไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบเอ่อเผชิญหน้า นะฮะก็จะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะคอมเมนต์อะไรที่มันเหมือนกับบอกว่าลูกน้องไม่เก่งอ่ะ ก็ก็จะไม่พูดนะฮะก็จะบอกว่าโอเคใช้ได้อะไรแบบนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่รู้จะพัฒนาตรงไหน ดังนั้นเนี่ยสำคัญมากคือเราต้องหาคนที่เรา ค่อนข้างแน่ใจ ว่าเขาเนี่ยจะให้ feedback ของเรากับเราอย่างตรงไปตรงมาได้ซึ่งคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่ เอ่อทำงานอยู่กับเราณขณะนั้นก็ได้เนี่ยนะครับแต่เขาอาจจะมีวิธีการไปหา feedback มาเขาอาจจะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานเราหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องหาคนนั้นให้ได้ พอเราได้ feedback จากคนคนนั้นหรือว่าหลายๆคนก็ได้เนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเก่งพอกับงานที่เราทำอยู่หรือเปล่าถ้าคำตอบคือไม่เก่งพอกับงานที่คุณทำอยู่จริงๆ คือสิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย ก็แน่นอนครับอันนี้ ต้องรีบพัฒนาแต่ feedback ที่เราได้มาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราต้องพัฒนาอะไร คำว่างานทำงานได้ไม่เก่งพอเนี่ยคำนี้มันเป็นความที่กว้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาอะไรเนี่ยมันก็จะ แบบสเปซสปาไปหมด แต่ถ้าเรารู้ว่าโอเค เราต้องพัฒนาเรื่องการสื่อสารสมมติ เราอาจจะเป็นคนที่อาจจะพูดสื่อสารไม่เก่ง พัฒนาเรื่องนี้เราไปลงเรียนคอร์สการสื่อสารเลยไปอ่านหนังสือเรื่องพวกนี้ มันก็จะตรงประเด็นไปเลย อันนี้คือกรณีที่ เราไม่เก่งพอกับงานจริง ๆ แต่ถ้าเราไปหา feedback มาอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วปรากฏว่าเอ้ยจริงๆ ทุกคนเขาคิดว่าเราเก่งมากอยู่แล้ว งานเราก็ดีทุกงานดีหมดนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าเราจะตกอยู่ในอาการที่เรียกว่า imposter syndrome นะครับ imposter syndrome เนี่ยจริงๆมีวิธีแก้หลายวิธีนะครับ มันคือการเหมือนกับ วางอคติอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอคติชนิดหนึ่งนะ อคติที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเนี่ย วางลงก่อนแล้วลองเปิดใจฟังคนอื่นเขาอธิบายจริงๆว่าทำไมเขาถึงคิดว่างานเราเนี่ย ดีแล้วใช้ได้แล้ว คนที่เราฟังเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เยินยอเราเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเราเขาไม่ได้เยินยอเราเพราะเขาจะอกเอาใจเรา แต่เขาพูดจริงๆเขาให้เขาให้คอมเมนต์กับเราจริงๆ หรือเราเก็บข้อมูลในมุมอื่น เช่น การเพิ่มขึ้นของยอดขายนะครับคำชมของลูกค้า ในออนไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่ทำนองนี้เนี่ย แล้วมันพอจะพิสูจน์ได้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ย เออ ไอ้เงาเรานี่มันก็ทำงานใช้ได้ นะฮะ คุณก็จะค่อยๆ ถอยตัวเองออกจาก imposter syndrome ได้ นะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการถ้าถ้าเป็นถ้ามันไป way imposter syndrome นะมันมีมันมีเรื่องทางจิตวิทยาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ เอ่อผมเองตกอยู่ในสภาวะนี้บ่อยมากนะ imposter syndrome เนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ความสามารถไม่ถึงจริงๆ แต่บางครั้งเนี่ย จริงๆมันก็โอเคแล้วนะแต่ว่าคนก็จะเรารู้สึกไปเองว่าเราแบบไม่เก่ง หรือเก่งไม่พอเนี่ยนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ปรับปรับปรับพวกนี้ เพราะว่าเวลาเป็น imposter syndrome เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่การถ่อมตัวนะฮะมันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อไม่มีความมั่นใจพอไม่มีความมั่นใจเนี่ยงานต่อๆไปของเราเนี่ยทั้งทั้งที่เรามีความสามารถ แต่เราจะใช้ความสามารถของเราเนี่ยได้ไม่ดีพอซึ่งอันนี้ไม่ดี คนที่เป็น imposter syndrome ไม่ใช่คนที่แบบว่าก็ดูถ่อมตัวดีนี่ไม่ได้เป็นไรไม่ใช่นะฮะอันเนี้ยมันจะทำให้คนขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้น เอ่อก็ต้องค้นหาสาเหตุให้เจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by.
เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ห้าจี